ยิ่งแต่งงานแล้วนะคะ ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ ขนาดผมผิวเล็บนะคะเบียงหาข้อมูลเลยค่ะ หาผลิตภัณฑ์ที่ดีหาของที่ดีที่เหมาะกับเขามาใช้ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่บีศึกษาหาข้อมูลมาเป็นอย่างดี เพื่อจุดซ่อนเร้นที่สะอาดมั่นใจไร้กลิ่นอับค่ะ บีเลือกขวดนี้เลยเพียววาลิน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะต้องพูดเลยว่าเขาเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ เป็นสูตรที่ไม่เกิดการระคายเคืองใด ๆ ต่อน้องสาวของเราอย่างแน่นอน ไม่เกิดความแห้ง แดง คันนะคะ และน้องตัวนี้นะคะ วิธีใช้เนี่ยใช้เพียง 1-2 ปั๊มเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะน้องเขาจะช่วยปรับสมดุลภายใน ลดกลิ่น ลดตกขาว ลดอาการคัน พร้อมช่วยฟื้นฟูผิวให้เรียบเนียน ชุ่มชื้นกระจ่างใส และที่ชอบอีกอย่างนะคะ คือน้องเขาเนี่ยมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ เวลาใช้แล้วรู้สึกได้เลยถึงความสะอาดและมั่นใจขึ้นมากๆเลย จากที่บีได้ลองผลิตภัณฑ์มาหลาย ๆ ตัวนะคะ ต้องพูดเลยว่าเพียววาลินตัวนี้นะคะ ช่วยแก้ไขปัญหาภายในของผู้หญิงเราเนี่ยให้หมดไปได้จริงค่ะ ตัวนี้บีแนะนำเลยนะคะ ใช้ดีมากๆ บอกต่อกันเลยค่ะ